นี่ยังดีนะ ที่มีคนเห็นนางนิชาอยู่กับกิติภูมิเป็นคนสุดท้ายไม่ใช่ฉัน
มีเรื่องไม่ชอบมาพากลครับ อยู่ๆยายป้าสมศรีก็มาขอเอกสารการเก็บเงินกรุ๊ปทัวร์ยุโรปปลายปีที่แล้วไปดู
จะเอาไปทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเอาไปทำอะไร
แล้วให้ไปหรือเปล่า
ต้องให้สิครับ ถ้าไม่ให้ก็สงสัยผมสิครับ
แล้วถ้าให้ไปเนี่ย ถ้ามันเกิดตรวจเจออะไรขึ้นมาจะว่ายังไง
แต่ผมไม่ได้ให้ไปทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ยายป้านั่นคงตรวจสอบไม่เจอหรอกครับ
ถ้าไม่เจออะไรก็แล้วไป แต่ถ้าเจออะไรขึ้นมา แกกับฉัน อยู่ยากแน่ ว่าไงนะ แกส่งไฟล์เอกสารบัญชีทั้งหมดให้อีป้านั่นเหรอ เวรเลย นี่มึงโง่หรือไงวะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ถ้าผมไม่ให้ไฟล์ที่เหลือไปเนี่ย ป้าสมศรีเขาก็ต้องรู้ว่าบัญชีนั้นมันมีลับลมคมใน
แล้วแกคิดว่าอีป้านั่นมันได้ไฟล์เอกสารไปเนี่ย มันจะเก็บไว้ดูเล่นเฉยๆหรือไง ถ้ามันตรวจสอบเจอขึ้นมาพวกเราจะทำไงวะ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร เขาอาจจะไม่สงสัยอะไรก็ได้ ก็แค่เอารวบรวมบัญชีไว้เฉยๆ หรือถ้าเขาเอาไปตรวจสอบเนี่ย เขาก็อาจจะไม่เจอว่าคุณยักยอกเงินก็ได้
แล้วถ้ามันเจอล่ะ ถ้ามันเจอว่าเงินค่าทัวร์ยุโรปถูกยักยอกไปเจ็ดแปดล้านจะทำยังไง แล้วแกจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ เพราะแกเป็นคนเอาเงินพวกนั้นมาให้ฉัน
อะไรนะ ผมต้องรับผิดชอบทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เคยยุ่งกับเงินก้อนนั้นสักบาทหนึ่ง คุณใช้อำนาจมาบังคับให้ผมทำ ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ทำ แล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคุณอีก แล้วถ้าคุณมาบังคับผมอีกแล้วก็ ผมจะแฉ
จะเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหม ได้
เธอทำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ ดีกว่านั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเหลือจำไม่ยอมลืมว่าเราเคยรักกัน